สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังเข้มแข็งกันดีอยู่นะครับ ไหนขอเสียงจากฝั่งนั่งแคร่แลกำนันหน่อย เข้มแข็งหน่อยการศึกใกล้จะจบแล้ว ชัยชนะจะเป็นของมวลมหาประชาชนแล้ว เดินหน้ารุกต่อไปอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นพี่น้อง วันนี้ที่เสียงดีไม่ใช่เพราะศาลถอนหมายจับนะ เพราะว่าหลายคนก็ยังมีคดีอยู่ แต่ในแกนนำทุกคนนี้รับรองกับพี่น้องครับ ยังคึกคักเข้มแข็ง และพร้อมเดินเคียงข้างพี่น้องไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง ช่วงนี้เราก็มีการเคลื่อนไหวกันเยอะนะครับ และการเคลื่อนไหวนี้จะคึกคักเข้มแข็งต่อไป 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารเราก็ไปกระทรวงการคลัง และหลังจากนั้นเมื่อวันอังคารเราไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ วันพุธเราไปที่กระทรวงการคลัง วันนี้เราแวะไปกระทรวงการต่างประเทศกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับการต้อนรับอย่างสุดยอดครับพี่น้องครับ ทุกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการออกมาต้อนรับ มีมาตั้งแต่ข้าวปลาอาหาร ให้เงินบริจาคออกมาถ่ายรูป ขอลายเซ็นลุงกำนันกับแกนนำ ตั้งแต่ที่ศูนย์ราชการที่กระทรวงการคลัง ที่กระทรวงการต่างประเทศ แต่ที่วันนี้ที่หน้าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยลงมานั่งถนนกินข้าวกับลุงกำนันครับพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ของการรวมกันระหว่างมวลมหาประชาชน กับข้าราชการและเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของการปฏิวัติประชาชนครับพี่น้อง ผมนั่งรถกับลุงกำนันมาขากลับ ออกจากธนาคารแห่งประเทศไทย ผ่านทางเข้าราชดำเนิน เห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ไม่ไกลแล้วพี่น้อง วางแผนกันแล้ว วันชนะต้องกลับไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปฉลองชัยชนะด้วยกัน มันอยู่ไม่ไกล แต่ภารกิจเราช่วงนี้จะมากมายเร่งรัด วันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนอีกลุงกำนันจะประกาศเอง 10 โมงเช้าเราเคลื่อน วันเสาร์นี้ เราจะเตรียมการต้อนรับ พี่น้องกปปส. ที่จะมาจากทั่วประเทศครับพี่น้อง ของเราเป็นกปปส.ตัวจริง ไม่ต้องเกณฑ์แรงงานพม่าเหมือนไอ้เหลิม ได้ข่าวว่าเอาความเป็นรัฐมนตรีแรงงาน ไปต่อรองกับเจ้าของโรงงาน เพราะว่าตอนนี้เสื้อแดงนัดชุมนุมและไม่อยากมาไล่ข่าวว่าต้องเอาแรงงานต่างด้าวมาครับพี่น้อง แต่วันที่ 5เราจะชุมนุมกปปส.ทั่วประเทศ สถานที่นั้นกำลังพิจารณาอยู่ที่บริเวณโดมที่ 4นี่คือโดม 1 2 3 สุดคือโดมที่ 4เราจะจัดบริเวณสถานที่ จะมีการประชุมกปปส.ทั่วประเทศตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนกระทั่งถึงประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง ลุงกำนันนัดครั้งนี้นัดกปปส.ทั่วประเทศเพราะเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวในขอบเขตทั่วประเทศพร้อมกันเพื่อนำไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง ผมจึงขอเรียกร้องไปยังพี่น้องทั้งหลาย ว่าจากนี้ไปอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าสำคัญมาก มันสำคัญมาก ใครเป็นพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน จะต้องไปเชงเม้งก็รีบไปเชงเม้งเสีย ใครจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกบรรพบุรุษอย่างตัวผมนี่ต้องตั้งจิตอธิษฐานจากนี่บอกเชงเม้งปีนี้ติดไว้ก่อนปีหน้าไหวเบิ้ล2 เท่าครับพี่น้อง ปีนี้มากู้ชาติกับมวลมหาประชาชนและลุงกำนันก่อน ที่ต้องบอกอย่างนี้ เพราะหลังจากวันที่ 5 วันที่ 6 ไปแล้ว ช่วง 7 8 9 10 11 ก่อนเข้าสงกรานต์เราจะมีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ลุงกำนันพูดมา2 ครั้งแล้ว ว่าหลังจากไปส่วนราชการครบแล้ว มวลมหาประชาชน ได้เลิกเคลื่อนกระบวนประชาชน ไปเยี่ยมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพี่น้อง มวลมหาประชาชนจึงต้องเตรียมพร้อม หลังจากนั้นเมื่อหมดอาทิตย์หน้าเข้าวันที่ 11 เมษายน สงกรานต์ปีนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตครับพี่น้อง มาร่วมสงกรานต์กับมวลมหาประชาชนที่สวนลุมพินี ลุงกำนันบอกเมื่อคืน ให้ผู้ใหญ่ไปเตรียมงานสงกรานต์บัดนี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วสนุกแน่นอนสนุกกันทั้งวันสนุกกันทั้งคืนเสร็จสงกรานต์แล้วเข้าสู่ช่วงสำคัญสุดของการต่อสู้เพราะชัยชนะอยู่ไม่ไกลแล้วครับพี่น้อง ลุงกำนันประกาศชัดมาทุกวันปิดเกมเดือนนี้แหละครับเดือนเมษายนปิดเกมนางดอกไม้อีนางโจร500ตกจากวงการเมืองแน่นอนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น2 อาทิตย์นี้อยู่กันให้แน่นอยู่กันให้เต็ม อาทิตย์นี้อยู่จนกระทั่งถึง 5 6 ต่อ 7 8 9 10 11 มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ต่อไปเรื่อยๆและ 11 วันศุกร์ 12 13 สงกรานต์ขึ้น 14 15 ช่วงนั้นแหละครับพี่น้องเห็นหน้าเห็นหลัง ลุงกำนันก็จะได้ประกาศชุมนุมใหญ่กันต่อไป แต่ที่ผมมากราบเรียนเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่ง เราต้องเตรียมพื้นที่สำหรับรองรับพี่น้องในการชุมนุมใหญ่ในครั้งต่อไปซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกไม่นานข้างหน้านี้ ภายใต้การตัดสินใจและประกาศของลุงกำนัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตพี่น้องแม่ค้าพ่อค้าที่มาขายของในสวนลุมพินี ขอความกรุณาว่าให้ท่านโยกย้าย กลับไปขายบริเวณด้านนอกเพราะเราต้องใช้เวทีในสวนลุมพินีและบริเวณทั้ง300กว่าไร่รองรับพี่น้องจากทั่วประเทศครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ และในช่วงเวลาหลังจากวันนี้ไปซึ่งสำคัญมากนั้น เราก็จะขอให้อยู่ด้วยกันดูแลกันอย่างพี่อย่างน้อง แบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีอะไรก็พูดจากันช่วยเหลือกันอย่างที่เราทำตลอดมาทั้ง5 เดือนเศษและต้องเดินอย่างนี้ไปจนกว่าชัยชนะเป็นของประชาชนครับพี่น้องขอบพระคุณครับ